แซ่บ ขนมเส้นทำเป็นงามค่ะ ไม่บอก ขนมเส้นงาม อันนี้ก็งามกินแก้มกันโบ้มันแซ่บอืมที่บอกให้ อืม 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 จะพอจะไหม มันแซ่บ มันเลิศ กับตำแตงโบ้ เข้ากันครับ เสาวรส ชอบเสาวรส อืม เลิศ กินง่ายกินหวงไป อืม เลิศ มาละ ติ้นเดียว ติ้นเดียวเอาอยู่อืมแต่ก็มันง่ายคน อืมคุยไปที่นี่ เบาพี่น้องเลยเข้ากันค่ะคุณเสียพยาเล่นเกมอืม ว่าเห็นเรื่องเห็นงานที่การอย่างไรพ่อใหญ่ เล่นแตะเกม อืม เลิศ ทำไม่ได้ นี่เขาเรียกแล้ว เดี๋ยวพากันไปขี่รถเล่นอีก ผมอย่างเฮ็ด อากาศมันดี เท่าไหร่สามสิบสองประมาณเนี่ย นี่อากาศมันร้อนอืม อืม เลิศ อันนี้แบบนี้มั้ย ไม่เลิศ คุยมัน อืม แซ่บ เผ็ดแบบเป็นสนาย ให้เผ็ดแห้ง น้ำส้มคั้นเอง หวาน คั้นเองไม่ต้องใส่น้ำตาลอืมใส่แต่น้ำแข็งใส่แต่น้ำแข็งมันสุดยอดเพราะว่า อันนี้มันหวานอยู่แล้วไง ส้มเขียวหวานน่ะมันหวานอยู่แล้วส้มเขียวหวานเส้นอันส้มอันใหญ่ๆน่ะหน่วยใหญ่ๆไหม อืมหน่วยใหญ่นะซื้อมาคั้นส้มมาทีนี้อ๋อมันละแซ่บมันหนักขนาดเลย เลิศ เพื่อเดินยังกันเลย นึกบอก งอน่ะ ขึ้นช่าย ต้นขึ้นช่ายฝรั่งต้นไงกรอบ เลิศ อืม ข้าวโพดก็หวาน หวานครับ มีแต่แนวแซ่บๆ อืม เจ้าพ่อเจ้าแม่ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ปลาหมึกสามรสอย่าลืมนะ ครัวไทยไทยไทยทูยู อืม ครัวไทยไทย ไทยทูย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 ู เพิ่นเป็นพี่น้องกัน แอดไปหาเพิ่น เฟซบุ๊ก กดคำว่าครัวไทยไทยไทยทูยูมันก็ขึ้นเลย กดทีละเฟซเลย กดทีละเฟซกดคำว่าครัวไทยไทยนะอีกเฟซหนึ่งกับไทยทูยูเพิ่นเป็นพี่น้องกันเพิ่นมีสองเฟซเพจ เพิ่นขายอาหารสักกระเบียยันเรือดำน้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 ำ อืม เลิศ อันนี้เป็นยอด กระทกโลกดอกเนี่ย คนเมียงเขาห้องกระทกโลก คนไทยห้องสาวรส คนอีสานห้องอย่างบุ้ง ตั้งแต่เกิดอยู่ทางแถวอีสานบ่เคยเห็นอืม หมอก็เห็นตอนที่มาอยู่เอ่อ เอ่ออย่างก็มาอยู่ พะเยา สมัยก่อนอยู่พะเยา อืมสามีคนไทยอยู่พะเยาแต่สามีมันเสียไปแล้วเสียตอนที่น้องอันเป็นไทยอายุเท่าไหร่ จำไม่ได้อืม อืม สามีเสีย เสียว่ามันหายเลยตาย ผมอยู่ทั้งสวรรค์ ก็เลยเราหกระเหินเร่ร่อน ทำงาน แต่ผู้เกี่ยวได้พ่อฝรั่งนี่แหละฝรั่งดังนูนล่ะ ใจดี อุปถัมภ์อุปการะอุปถัมภ์ ก็เลยได้อยู่ดีกินแซ่บเท่าสมือแหละอืม อืม วาสนาหน้าของหน่อย มันดีอืมเป็นผัวดีพอหักพอหลง อืม อย่าลืมแอบไปหาเพิ่น ถุงหนึ่ง จะเต็มถ้วยเลย เต็มถ้วยเลยถุงหนึ่งเด็ดบ่ กินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับหยังก็ได้หมดกินเป็ดกับแก้มแก้มเหล้าแก้มยาแก้มเบียร์ก็ได้ ถ้าผู้ใดกินเหล้ากินเบียร์กินเบียร์นะแต่ผู้กินบ่เป็นอืม อืม แซ่บ ปลาหมึกสามรสอืม ผู้เฒ่า กินกับข้าวหวานๆไงออกเผ็ดๆหน่อยหนึ่ง ออกหวานๆอืมแซ่บๆรสชาตินัวเข้มข้น ส่งทั่วโลก ส่งทั่วโลกอืม ไปไปหาเพิ่น แซ่บดีบอกให้ คันแซ่บก็ว่าแซ่บนะ คันบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บมันแซ่บดีผู้ใดเคยกินสิหูปลาหมึกสามรสอืม ครัวไทยๆ กินกับตำหุ่งก็ได้อืม ลวก ยอดสับปะรดกินกับ สับปะรด ยอดมันกินได้ยอดอ่อนๆมันจะเป็นดอกยอดมันแก่มาเลย ยอดแก่มันแข็ง ต้องยอดอ่อนๆอืม มันแซ่บคุยมันโอ้ เนาะ มันเข้ากันครับ อืม ดิบเส้นนมก็มี แค่ไปหน่อย ตอนไงเข้าปากเลย ตอนในนี่ สะใจ